สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้า V88 SK ทุกท่านเลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับแพรวเป็นประจำเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะท่านใดที่เพิ่งเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องทาง YouTube ของแพรวด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ารถกระบะมือ 2 V88 สาขาลาดบัวหลวงบายแพรวนะจ๊ะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะ คือช่องทางเพจ Facebook นะคะ ชื่อเพจว่ารถกระบะมือ 2 V88 สาขาลาดบัวหลวงบายแพรวเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แพรวก็จะพามารีวิวนะคะ เป็น Toyota Prerunner นะคะ รุ่น Revo นะคะ Smart Cab นะจ๊ะ โฉม J Plus นะคะ รถปี 2019 นะคะ อันนี้รถใหม่มากนะคะ แล้วก็เทียบเท่าน้องป้ายแดงเลยนะคะ หากท่านใดนะคะที่จะไปซื้อToyota Revo รุ่นนี้นะคะ สามารถแวะเข้ามาดูที่แพรวก่อนได้นะ เพราะว่าถ้าเราซื้อมือหนึ่งเนี่ยราคาอยู่ที่ 670,000 กว่าบาทเลยนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าเนี่ยต้องไปเริ่ม ต่อพรบใหม่นะคะ ติดกันสาดใหม่ ติดฟิล์มใหม่ ติดบันไดข้างใหม่แน่นอนนะจ๊ะ แต่ถ้ามาที่ V88 หรือเข้ามาหาแพรวนะคะ รถคันนี้นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่เครดิตดีนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 29,000 บาทสามารถรับรถได้เลยนะคะสำหรับ Toyota Prerunner รุ่นนี้นะจ๊ะ อย่างที่บอกนะคะ คันนี้ไมล์น้อยมากนะคะ ก็รถใช้งานเพียง 11 เดือนเท่านั้นนะจ๊ะ รุ่น Prerunner เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาตัวยกสูงแบบนี้อยู่นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ โทรมาหาแพรวตอนนี้นะคะ แพรวมีส่วนลดให้ 10,000 บาทด้วยนะคะ แล้วก็วันรับรถนะคะ แพรวมีค่าน้ำมันให้อีก 1,000 บาทในวันกลับบ้านด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้า แล้วก็แถมฟรี GPS ให้ 1 ปีเลยนะคะ ในกรณีที่รถลูกค้ามีปัญหาแบตหมด น้ำมันหมดยางรั่วนะคะ โทรหาเรียกรถยกสไลด์ได้เลยทันที 24 ชั่วโมงนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น Prerunner นะจ๊ะใช้เงินออกรถ 29,000 บาท สามารถรับรถได้เลยนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่เครดิตดีนะคะ มีการผ่อนรถผ่อนบ้านที่ตรงนะคะ ไม่มีล่าช้าไม่มีติดแบล็คลิสต์นะคะ โทรหาแพรวได้เลยนะคะ ใช้เงินออกรถ 29,000 บาทนะจ๊ะ หรือหากท่านใดนะคะที่มีอาชีพรับสดนะคะ ก็สามารถออกได้เช่นกันนะคะ ไม่ต้องเสียใจไปนะจ๊ะ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นที่ 29,000 บาทขึ้นไปเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะใหม่มากแล้วก็ การใช้งานของเขาเนี่ยเทียบเท่าน้องป้ายแดงเลย คือว่า เหมือนไม่ได้มีการใช้งานเลยนะคะ เบาะใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะไมล์อยู่ที่ หมื่นกว่าเท่านั้นเองนะจ๊ะคุณลูกค้า แล้วก็กระจกของเขาจะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ หากท่านใดที่สนใจโทรหาแพรวได้ที่เบอร์ 096-2599945 ได้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ มีถุงลมนิรภัยให้ 1 ลูกด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ตรงข้างคนขับอีก 1 ลูกนะคะ เป็น 1 คู่นะจ๊ะ สามารถฟังเพลงฟังวิทยุได้นะคะเนี่ยค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 29,000 ต้นๆนะจ๊ะ หากพี่ๆท่านใดที่ชอบนะคะ หรือมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับ Toyota Revo พรีรันเนอร์รุ่นนี้นะจ๊ะหรือหากท่านใดนะคะที่มีญาติพี่น้องที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ก็สามารถแนะนำมาได้นะจ๊ะแพรมีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทนะคะให้ดูกันใกล้ๆเลยว่าตรงนี้ด้านบนเนี่ยเขายังมี พลาสติกหุ้มอยู่เลยนะคะ แสดงว่าเจ้าของเนี่ยใช้งานน้อยมากแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้ใหม่จริงๆนะคะ ใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มมากนะจ๊ะคุณลูกค้า อย่าลืมนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ กดติดตามช่องทาง YouTube และช่องทางเพจ Facebook ของแพรวด้วยนะคะ ไว้เป็นกำลังใจให้แพรวในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะและสำหรับวันนี้นะคะ แพรวก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากท่านใดที่สนใจหรืออยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ โทรหาแพรวได้นะคะ หรือว่าคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะจ๊ะ แพรวก็จะได้ส่งรูปให้ดูนะคะ อย่าลืมนะคะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะรถที่เรานะคะ มาราคานี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะจ๊ะ ใช้เงินออกรถ 29,000 บาทนะคะสำหรับวันนี้แพรวต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ